เปิดตัวสาวพุงใหญ่ระเบิดทำลายล้างห้วยทำไมถึงว่าอย่างนั้นอุ้ยมึงลองจิ้มดูดินี่ นี่เอาใหม่เอาใหม่หยอกหยอกเด้อลูกเด้อพ่อแค่อำเล่นนะลูกนะ ทำหน้าทำตาเหมือนกำลังงอนงอนพ่อเลยลูกนี่โดนพ่อบูบี้ขนาดนี้ไม่งอนได้ยังไงป้าเดี๋ยวเราไปนอนผึงพุงกันดีกว่างุ้ยงุ้ยระวังระวังอุ้ยเดี๋ยวตกลงไปคอหักนะลูกนี่ลืมไปเบียดอ่างไม่มีคอ <laughs> นอนพึงพุงจัดปุ้ยนี่นี่นี่เป็นไงโอ้ยพึงพุงของจริงเลยนี่ปึ๊บโอ้โห ไม่ธรรมดาดู skill พลิกตัวซะก่อนนะเบียดอ่างเนาะป้าต่อไปนะครับเราก็จะมาเอาไอ้ห้าวออกมากันหน่อยดีกว่าจะดูได้ยังไงว่าตัวไหนตัวจริงตัวปลอมนะครับต้องมีการพิสูจน์นี่นี่โอ้ยโอ้ยอันนี้ตัวจริง 100% ถ้าสวบนิ้วเนี่ยตัวจริง 100% เลยใช่ไหมห้าวนี่นี่อุ้ยอุ้ยหันมาแล้วหันมาแล้วก่อนที่ห้าวจะสวบเรารีบกันหน่อยดีกว่านะครับ <laughs> ห้าวมาลูกมาปึ๊บนี่อุ้ยห้าวสู้อุ้ยนี่เป็นไงไม่ธรรมดา <laughs> ก่อนที่เราจะให้น้องกบทั้งสองตัวเนี่ยไปเจอกับกบไทยเผือกของเราเราก็ต้องให้อาหารก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไปสวบกันนี่จะเกิดเรื่องเอาเนาะนี่ห้าวหันมาแล้วโยนไปปั๊บห้าวนี่นี่เป็นไงปั๊บโอ้โห skill ห้าว เนี่ยโอ้สวบแมลงสาบไม่ค่อยโดนสวบนิ้วนี่มึงแม่นเกิน ปึ๊บเอาไงดีห้าวห้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่อ้าวหลุดหลุดเอ้ยเอ้ยอุ้ยได้อย่าดูถูกห้าวนะไม่งั้นไม่ได้ฉายาห้าวเต้างับนิ้วมาหรอกนะห้าวเนาะนี่นี่ดูหน้าตามันคือกล้าทำอย่างนี้ในช่วงที่มันเพิ่งกินใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่อย่างนั้นแล้วก็โดนสวบแน่นอนนี่เบียดอ่างเอาไหมอุ้ยโอ้เป็นผู้หญิงเป็นสาวเป็นแซ่นะลูกลูกเยี่ยวทำไมเอานี่นี่เอาไหมเอาไหมเอาไหมงื้อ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  <laughs> เกือบโดนเอาไหมอ่างอ่างเอาไหมเฮ้ยงื้อเอ้ยเอ้ยติดพุงก้มไม่ได้ติดพุงได้ไหมปั๊บโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆสาวน้อยคนนี้ทั้งกินทั้งเยี่ยวนะ <laughs> มาต่อไปนะครับเราก็จะไปเอากบไทยเผือกเนี่ยมาเล่นด้วยนะครับไม่ได้เอามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนานเลยนะครับผมเจ้าขาวนั่นเองปะพร้อมไปเจอเจ้าขาวกันหรือยังทันแน่นนี่น้องขาว อุ้ยน้องขาวเต้ากบไทยเผือกนะครับตัวนี้เป็นไงกบไทยบ้านเราก็สวยเหมือนกันนะถ้ามีการพัฒนาสีนะครับผมเอาไหมขาวปั๊บ อ้าว อ้าว ขาวทำไมขาวนิ่งล่ะลูกโอ้ยเก็บไปให้เบียดอ่างกับไอ้ห้าวดีกว่าเนาะเอาไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหมลูกเอาไหม เงียบเฉยเลยไม่เอาไม่กินไม่สวบปะเดี๋ยวเอากบไทยของเรานะครับไปเทียบกับกบแอฟริกันบลูฟร๊อกกันหน่อยเนาะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงอุ้ยอุ้ยจะบืนไปไหนนี่ลูกอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นนี่นี่โอ้โหสีเด่นขึ้นมาเลยสวยมากนะครับผมนี่เป็นไง ปื๊ดนอนขาวสวยมากเอาไหมขาวงึ่งงึ่งงึ่งไม่เอาเอาไหมเอาไหม <laughs> ห้าวเอ้ยห้าวเอาไหมห้าวอุ้ยห้าวเอาอยู่ห้าวเอาไหมห้าวห้าวห้าว กินเสร็จลูบคางได้ไม่กัด <laughs> น้องเบียดอ่างน้องมานี่ดิอ่างมานี่หน่อยลูก นี่มาเทียบกับขาวหน่อยเร็วนี่นี่นี่อุ้ยความอ้วนนี่เบียดอ่างกินขาดเลย ถ้าดูจากตาเปล่านะเพื่อนๆก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าความแตกต่างมันนี่อุ้ยชัดเจนเลยทั้งรูปทรงทั้งหน้าตานะครับผมแล้วก็ทั้งหุ่นนี่ก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเนาะเพียงแต่ว่าลักษณะก็เป็นกบเหมือนกันแค่นั้นเองเฮ้ยว่าแต่นายนิ่งๆหน่อยได้ไหมขาวนิ่งๆหน่อยได้ไหมลูกเฮ้ยถ่ายยากเนี่ยโอ้ยจะเปรียบเทียบยังไงนี่โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้ว <laughs> ขาวมานี่ขาวโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วขาวโอ้ยขาวใจเย็นใจเย็นอ๋อเอาจับจับจับไม่อยู่แล้วไปแล้วไปแล้วขาวโอ้ยใจเย็นลูกมานี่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 โอ้ยโอ้ยอึบอึบเอาจับไม่อยู่จับไม่อยู่โอ้ยกบไทยนะครับกบไทยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยจับยากมากเลย โอ้ยเอาไปเก็บดีกว่าไหมเนี่ยขาวจะเอามาถ่ายสักหน่อยเนี่ยมีทุกคนถามหาว่ากบไทยหายไปไหนก็เลยเอามาถ่ายให้ดู ปะเอาไปเก็บก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆกลัวว่ามันจะเตลิดไปแล้วก็จะไล่จับไม่ทันเนาะปิดไว้เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดให้เด้อลูกเด้อเดี๋ยวเรามาดูเจ้าเบียดอ่างกับเจ้าห้าวกันหน่อยดีกว่านะครับนี่เป็นไงอุ้ยอุ้ยเบียดอ่างเดินอ่ะดูห้าวกันก่อนห้าวมานี่ดิโชว์หน้าตาอันกวนส้นของเราหน่อยนี่เป็นไงปากเบี้ยวไปข้างนึงนะไอ้ห้าวเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของมันเลย <laughs> หน้าตาคำว่าห้าวนี่ต้องปากเบี้ยวข้างนึงเลยนะ เป็นไงอุ้ยลงไปแล้วห้าว เบียดอ่างมาโชว์พุงหน่อยลูกเบียดอ่างมาโชว์พุงหน่อย อุ้ยเพื่อนๆมันน่าเอ็นดูมากเลยนะดูดิเอ้ยใจเย็นอ่างนี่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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพุ่นเลยเจ้าพุงเบียดอ่าง <laughs> เอาห้าวไปด้วยไหมเอาห้าวลงไปเล่นด้วยดีกว่านะครับเพื่อนๆเอาไปวางไว้บนพื้นแล้วก็ให้มันวิ่งเล่นกันนี่นี่นี่ห้าวเดินไปแล้วเดี๋ยวผมย้ายฝั่งหน่อยดีกว่านะครับลองดูว่ามันจะเดินมาขออะไรผมกินหรือเปล่าปกตินี่จะมาขอแต่แมลงสาบนะนี่นี่เป็นไงเป็นไงอ่างมาแล้วอ่างมาแล้วมาทำไมนี่ลูกนี่มาขอแมลงสาบอุ้ยห้าวก็มาโอโดรู้นะไม่มีแมลงสาบหมดแล้วกินหมดแล้วนี่กินไปแล้วนี่เอาไม่มีแล้วก็ไปเลย <laughs> มานี่อ่างมานี่มานี่เลยมานี่เลยนี่เล่นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉีดน้ำให้อุ้ยห้าวอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วห้าวเดินเก่งมาก อุ้ยอ่างอย่ายอมอ่างอย่ายอมเดินนี่นี่นี่โอ้โหผู้สาวหนักพุงเป็นไงต้องยกอุ้ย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  <laughs> อุ้ยถ้าเดินเบียดอ่างมันน่ารักมาก <laughs> อุ้ยเอ็นดูท่าเดินอ่ะทุกคนตอนเดินแล้วตูดมันคิงนิ่งคิงนิ่งนี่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 เป็นอย่างเงี้ย <laughs> เขาเรียกว่าคิงนิ่งคิงนิ่งไปนะครับนี่นี่นี่เป็นไงอุ้ยเบียดอ่างทำไมหนูน่ารักขนาดนี้ลูกนะนี่เอาไหมห้าวห้าวห้าวไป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 หาเบียดอ่างเอาจะมุดไปไหนเนี่ยโอ้ยไปเดินให้เบียดอ่างดูก่อนไหนอ่างไปแล้วอ่างไปแล้วนะห้าวนะเอามานี่แล้วมาแช่น้ำอ่างมาแช่น้ำแล้วอ่างเดินให้ดูหน่อยเร็วเร็วเร็ว โอ้ยอยากดูมันเดินอีกนี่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 โอ้โหน่าเอ็นดู อะไรมันจะน่ารักขนาดนี้เนี่ยฮะอ่างน้อยเบียดอ่างน้อยอุ้ยหนูหนักพุงเดินไม่ได้หนูหนักพุงโอ้ยเอาชนโอ้ยหัวแตกไปเนี่ย อ่างโอ้ยเสียงดังเลย มานี่มานี่มาดูหน่อยเอาเป็นรอยเป็นรอยโอ้ยลูกกูหมดสวยแล้วอ่างอู้ดูหัวดิ หัวเป็นรอยเลยไม่เป็นไรนะลูกนะอุ้ยชนเต็มๆเลยหมดสวยเลย <laughs> โอ้ไปชนยังไงเนี่ย โอ้ยเอาไงดีอ่ะ ล้างให้หน่อยล้างให้หน่อย เช็ดออกเช็ดออกลูกเช็ดออกเอาไปแล้วไปแล้วอุ้ยเฮ้ยแต่เอ็นดูท่าเดินมากเลยอ่างเดิน กึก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  โอ้ยมันน่ารักมากทุกคนคือมันน่าเอ็นดูมากนะกบอ้วนๆป้อมๆอย่างเบียดอ่างเนี่ยเนาะดูดิพุงพุงพุงไปอ่างเข้าดีกว่าเนาะเดี๋ยวต้องเอาเบียดอ่างไปเก็บแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าน้องกระโดดชนเมื่อกี้ชนประตูนะครับผมกลัวว่าน้องจะเจ็บเดี๋ยวเราไปดูอาการน้องก่อนเนาะ เบียดอ่างไม่น่าชนเลยเรานี่อุ้ยหัวเป็นรอยเลยเนี่ยช้ำหรือเปล่า โอ้ยห้าวมานี่เลยมึงเนี่ยปะโถห้าว เฮ้ยเห็นไหมเขาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยล้างเนื้อล้างตัวกลับบ้าน เล่นเพลินเลยเราเนี่ยไม่ได้นะ นี่ทำให้มันโกรธหน่อยปึ๊บปึ๊บ <laughs> ปะ กลับบ้านกันดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้โหห้าวสมชื่อ อ่ะฉีดน้ำให้น้องกบเล่นก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะเก็บน้องกบเลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับนอนเบียดอ่างและนอนห้าวแล้วก็มีเจ้าขาวนะครับที่เป็นแขกรับเชิญมาแป๊บหนึ่งและมันก็ดื้อนะครับเลยจำเป็นต้องเก็บไปเนาะสำหรับวันนี้ผมกับน้องกบลาไปก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายไม่อ่างอุ้ยอ่างหนักพุง